สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปชุดจิตรลดานะคะ โอ้โหฝนตกแรงมากนะคะ ตอนนี้ ฝนข้างนอกตกแรงมากเลยนะคะ ตกแรงแรงนะคะ ลูกจุ๊บ จุ๊บไปดูที่ลูกฝุ่นมันถูกฝนหรือเปล่า ฝุ่นข้างนอก ฝุ่นข้างนอกตกฝนไหม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปชุดจิตรลดานะคะ มาแบ่งปันชุดจิตรลดานะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ถ้าท่านใดชอบสินค้าผ้าครามนะคะทักไลน์หาคุณแม่เลยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 นะคะ 4338 นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาแบ่งปันชุดจิตรลดานะคะ ที่สวยงามมากนะคะ ชุดนี้นะคะ คุณแม่ใส่แล้วนะคะ ชุดนี้คุณแม่ใส่ไปงานบุญกฐินแล้วนะคะ อก 36 นะคะ เอว 29 นะคะ ชุดนี้นะคะ ถ้า FC ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นให้นะคะ อยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ชุดโปรโมชั่นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ 1,700 บาทนะคะ 1,700 บาท นาทีทองโปรโมชั่นนะคะ 1,700 บาทเท่านั้นเองค่ะ เอว 29 นะคะ อก 36 37 นะคะ เฉพาะชุดนี้นะคะ 1,700 บาทนะคะ ถ้าแคป FC ท่านใดแคปได้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสีตะกอลายลูกแก้วปกติชุดนี้อยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ แล้วก็มาชุดเหลืองนะคะ ชุดเหลืองนี่ก็สวยมากนะคะ อก 36 ค่ะ อก 36 นะคะ สวยมากเลย เอว 29 นะคะ ชุดนี้คุณแม่ก็โปรโมชั่นให้นะคะ อยู่ที่ 1,700 เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 1,700 บาท สวยมากๆเลย FC ท่านใดนะคะ เคลือบแคปมา สวยมากดีมากนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ 1,700 บาทเท่านั้นเองนะคะ 1,700 บาทเท่านั้นเองนะคะ แคปแล้วคุ้มค่ะ แคปแล้วคุ้มนะคะ 1,700 บาทนะคะ แคปแล้วคุ้มค่ะ แคปแล้วคุ้มนะคะ แคปมาโทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 ค่ะ ต่อมานะคะ โปรโมชั่นด้วยชุดจิตรลดานะคะ ชุดจิตรลดานะคะทวิตด้านหน้านะคะ สวยมากนะคะ เป็นลายเชิงนะคะ ชุดนี้ปกติเราขายอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นราคาทุนเลยนะคะ 2,500 บาท ถูกมาก สวยมาก คุ้มมาก ผ้าอย่างดีลายเชิงนะคะ เม็ดละ 400 บาทเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ผ้า 4 เม็ดนะคะ 2,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 ชุดนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ชุดนะคะ FC ท่านใดสนใจทักคุณแม่มาเลยนะคะทักคุณแม่มาเลยนะคะ มีอยู่ 3 ชุดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประดู่นะคะ เป็นประดู่ตัวนี้เอว อยู่ที่ 30 นะคะ อกเสื้อนะคะ อกเสื้อ 40 นะคะ สวยมาก สวยมากนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดสนใจโอ้คุณแม่ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ ฝนตกแรงมากข้างนอกนะคะ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ แคปหน้าจอมาเลยนะคะ โทรหาคุณแม่เลย สวยมากนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วง ตัวนี้เอว30ค่ะ ตัวนี้เอว30นะคะ อกเสื้อ38นะคะ เป็นชุดเดียวกันกับที่แม่ขายตัวนั้นแต่มันสวยมากนะคะ ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ FC ท่านใดสนใจทักหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย 2,500 บาทชุดจิตรลดานะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลยค่ะ ต่อมาชุดนี้ยิ่งสวยนะคะ ชุดนี้อก38ชุดเดียวกันนะคะ แต่คนละสีค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลย สวยจริงๆค่ะ ปกติเราขายที่ 3,800 บาทนะคะ แต่วันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาท ไม่ต้องไปตัดให้มันเหนื่อยนะคะ ไม่ต้องตัดให้เหนื่อยสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต่อมาเป็นสีครามจ้าต่อมาเป็นสีคราม สีครามนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลย 081 ค่ะ 3804338 นะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้เอว30นะคะ เอว31นะคะ อก38ค่ะ เอว30อก38นะคะ สวยมากๆเลย เป็นจิตรลดานะคะ จิตรลดา แขนไม่ได้ยาวนะคะ แขน5ส่วนนะคะ แขน5ส่วน ชุดนี้ชุดใหญ่นะคะ เอว32นะคะ อกเสื้อ40ชุดนี้ชุดใหญ่แต่เป็นแขนสั้นนะคะ แขนสั้นนี่อยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ สวยมากเลยนะคะ 1,700 บาท แขนสั้นค่ะ 1,700 บาทนะคะ 1,700 บาทมี3ชุดนะคะ นอกนั้นจะเป็น 2,500 ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระตุยนะคะ สวยมากนะคะ เป็นกระตุยนะคะ ครามนะคะ ผ้าถุงเป็นกระตุยนะคะ สวยมากๆเลย เราซื้อแต่ผ้าถุงก็ผืนละ 2,000 แล้ว แต่ตัวนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ 2,500 บาท FC ท่านใดสนใจ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลย 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นชุดจิตรลดาลายเกตมณีค่ะ ลายเกตมณีนะคะ สีครามล้วนนะคะ ลายเกตมณีเป็นลายจดลิขสิทธิ์ของวิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ เป็นลายเกตมณีค่ะ FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ เป็นชุดจิตรลดาล้วนๆเลยนะคะ ชุดจิตรลดาล้วนๆเลย ถ้าเอวไซส์ขนาด 30 นะคะ 30 32 34 นะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นสีบอลค่ะ สีบอลสวยมากนะคะ สวยมากเลย คุณแม่ก็มี1ชุดนะคะ เวลาใส่ไปวัดนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสี ม่วงนะคะเป็นสีม่วงแต่เป็นม่วงออก ชมพูชมพูนะคะเป็นม่วงโทนชมพูนะคะสวยมากชุดละ 2,500 บาทนะคะเป็นชุดจิตรลดานะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อจิตรลดาแต่กระโปรงหางปลานะคะ ข้างหน้าเป็น A นะคะข้างหลังเป็นหางปลา ข้างหน้าเป็น A นะคะข้างหลังเป็นหางปลาค่ะ ชุดละ 2,500 บาทนะคะข้างหน้าเป็น A ค่ะข้างหลังเป็นหางปลา สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย นี่ก็จิตรลดานะคะเบอร์ L ไซส์ L ค่ะ ลายสะเก็ดทำนะคะลายสะเก็ดทำมีเชิงสวยมาก สะเก็ดทำมีเชิงสวยมากเลยนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ สีม่วงค่ะสีม่วง สีม่วงลายสะเก็ดทำนะคะ ตัวนี้เอวอยู่ที่31นะคะ อ๋อเอว29อก38นะคะ เอว29อก38นะคะแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะจิตรลดาของคุณแม่จะมีเยอะค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสวยมากๆเลย สีม่วงนะคะโทนสีม่วงค่ะ โทนสีม่วงนะคะ FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ สวยมากเลยนะคะชุดนี้ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ คุณแม่ก็มีหลากหลายเยอะกว่านี้อีกนะคะแต่คุณแม่โปรโมชั่นเท่านี้ก่อนนะคะชุดจิตรลดาของคุณแม่ชุด1,700มีอยู่3ชุดนะคะชุด2,500ก็เยอะแยะมากมาย FC ท่านใดสนใจทักหาคุณแม่เลยนะคะ0813804338ต่อไปนะคะคุณแม่จะลงคลิปกางเกงนะคะลงคลิปกางเกง3คลิปนะคะคลิป1 900 บาทนะคะคลิป2,200นะคะคลิป3เป็นชุดนะคะ FC รอดูนะคะอีก3คลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ
ฮัลโหลจ้า
ค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าพอดีกลับมาอยู่พิจิตรแล้วไอ้พอดีเห็นพี่สวยไอ้ยกกระโปรงราคา1,200อะจ้ะ
ค่ะคุณแม่ได้แคปหน้าจอมาไหมคะคุณแม่
อ๋อมันมีอยู่ตัวเดียวอ่ะพี่สวยที่เอว32ที่ดูพี่สวยเมื่อกี้มันมีเอว32ตัวเดียวที่เป็น ลายข้อฝางอ่ะ มันมีอยู่ตัวเดียวนะเอว32อ่ะ ที่พี่สวยพูดมาดูเมื่อกี้เอว32มีอยู่ตัวเดียว
ค่ะคุณแม่อมพรมีไลน์กันไหม
มีจ้ามีจ้า
คุณแม่อมพรแคปไลน์ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นจ้า
โอเคเดี๋ยวดูให้ค่ะแม่
แล้วว่าจะ ให้พี่สวยดูเสื้อให้ด้วยถ้านั้นเสื้อตัดเสื้อไอ้ถ้าไอ้มีเสื้อไหมเอวที่ว่า อย่างแม่สวยใส่อ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
มีเยอะเลยค่ะคุณแม่เพิ่งตัดมาเต็มร้านอยู่ค่ะ
อก42อ่ะที่สีเดียวกันอ่ะไอ้พี่สวยถ่ายรูปมาเพราะมันมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยมันมีเอว32ที่น้องดูอ่ะมีอยู่ตัวเดียว
ถ้าสมมุติว่าเราซื้อกระโปรงแล้วมาซื้อเสื้อยังไงก็ ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าใส่เข้ากันได้
อ๋อแต่จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะใส่เข้ากันได้ค่ะเพราะว่าเสื้อครามมันจะใส่เข้ากันได้หมดเลยค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเสื้ออก42ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะดูให้นะคะพี่อมพรแป๊บหนึ่ง
อ่า ดูจ้า
ตอนนี้ฝนตกแรงแรงยัง ไม่ได้อะไรเลย
กำลังยุ่งอยู่เข้าใจจ้า
ใช่ใช่ใช่จ้ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ เอว 32ค่ะค่ะแม่
จ้าไอ้ ถ่ายมาให้หนูดูด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ว่าใช่ลายที่หนู